ซุปเปอร์อาร์ตของเรารับอาสาแก้ไขทุกปัญหากับฮีโร่ของเราพี่ลิเดียครับสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะฮีโร่เลยเหรอคะ
ฮีโร่เรายกย่องเต็มที่เลย
โหแต่ว่าเดียปราบผู้ร้ายไม่ได้นะคะ
ไม่ต้องปราบผู้ร้าย
<laughs>
เอาแก้ปัญหาด้วยศิลปะ
โอเคงั้นทำได้ค่ะ
ทำได้นะครับทำได้ปัญหาวันนี้คือเรื่องอะไรครับเชิญเลยครับ
เฮ้เฮ้มื้ออื่นเอ้ยคาบต่อไปเราได้ส่งการบ้านเด้อ
เราเห็นแล้ว เขาก็เห็นแล้วคือกัน การบ้านอ่ะอย่าไม่เหตุการบ้านอ่ะ
งานเข้าเลยครับพี่ลิเดียครับลืมทำการบ้านแบบนี้เรื่องใหญ่เลยครับ
ใช่ค่ะ
ยังไงกันดีครับ
เราก็ต้องมีผู้ช่วยหน้าปกค่ะ
ผู้ช่วยหน้าปกจะเป็นอย่างไรครับเชิญเลยครับ
ใช่แล้วค่ะ อย่างแรกนะคะ สมมตินี่คือหนังสือที่เราจะต้องใช้เรียนนะคะ
ครับ
เล่มเปล่าๆอย่างนี้เลยนะคะเราก็จะนำมาทำ
ครับ
เป็นที่ที่สามารถเก็บ โน้ตที่เราจดไว้นะคะ ก็คือว่าวันนี้เราจะต้องทำการบ้านอะไรบ้าง ส่งวันไหนนะคะเพื่อเราจะได้แปะไว้ข้างหน้าปกเลยค่ะ
ครับครับ
เราจะได้รู้ว่าต้องทำอะไรบ้าง
เห็นชัดเจนไม่ลืมแน่นอน
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็จะใช้ริบบิ้นอย่างนี้นะคะแล้วก็จะตัดมาเป็นเส้นๆนะคะ
ครับ
ความยาวก็แล้วแต่ที่เราชอบนะคะ ค่ะ อย่างแรกเลยเราก็ต้องตัดสกอตเทปมานะคะเพื่อที่จะแปะริบบิ้นนะคะ
ครับ
แล้วก็แปะไว้ข้างในก็ได้ เราจะได้ยึดมันได้นะคะไม่งั้นมันจะหลุดหมดเลยนะคะ
อ๋อครับครับใช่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 ไม่งั้นจะหลุดครับ
แล้วก็พันมาด้านหน้าอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เราจะให้มันเอียงก็ได้ตรงก็ได้ หรือจะไปทางไหนก็ได้แล้วแต่
ครับ พออ้อมมาด้านหลังก็ต้องยึดไว้อีกทีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ไม่งั้นจะหลุดนะคะ คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนี่เราจะต้องมีจุดตัดเยอะๆคือเราจะได้สามารถ
ครับ จุดตัดระหว่างริบบิ้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่มีเนี่ย เราจะไม่สามารถเสียบการ์ดที่ต้องเตือนเราว่าการบ้านจะต้องส่งเมื่อไหร่นะคะ
เยอะขนาดไหนคิดครับพี่ลิเดียการพันริบบิ้นเนี่ย
ก็ เราก็แล้วแต่เราเลยค่ะคือถ้าเรามีการบ้านเยอะก็อาจจะเอาเยอะหน่อย
ครับ
เราจะได้มีเสียบได้หลายๆใบนะคะ
ครับ
นี่ค่ะ
อ๋อ
เราก็จะเห็น
นี่ก็คือลักษณะที่เห็นว่ามีพันไปพันมานะครับ
ใช่ค่ะ มันก็จะมีช่องที่เราสามารถจะเสียบการ์ดของเราลงไปได้นะคะ
อ๋อเป็นตะข่ายหน่อยๆครับ
ใช่ค่ะ ด้านในก็เป็นอย่างนี้ค่ะ
ครับ
และนี่นะคะก็คือการ์ดของเราก็เอากระดาษ A4 ก็ได้นะคะมาตัดเป็นสี่เหลี่ยม
ครับ
แล้วเราก็อาจจะเขียนว่า สมมติเรามีการบ้านจะต้องส่งวันพรุ่งนี้
ครับ
ก็เราก็อาจจะเขียนว่าส่ง พรุ่งนี้ชึบ
จะได้เตือนตัวเองครับเห็นแล้วจะได้ตกใจว่าพรุ่งนี้
ต้องส่งแล้วนะคะ
มีเรื่องสำคัญต้องทำ
ค่ะ แล้วก็เสียบเข้าไปอย่างนี้ค่ะ
ครับ
เพื่อเป็นการเตือนตัวเราว่า
เตือนความจำเราครับ
ใช่ค่ะ ว่าเรามีการบ้านต้องส่งเมื่อไหร่อะไรยังไง
ถ้ามีมากกว่ามีหนึ่งเรื่องก็ใส่ได้หลายใบหรือเขียนแผ่นใหญ่ขึ้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วแต่เราสะดวกเลยนะครับ
ถ้าเรามีการบ้านเยอะมากเราก็อาจจะต้องทำ ริบบิ้นเยอะหน่อยนะคะ
ครับผมและนี่ก็คือผู้ช่วยหน้าปกจากพี่ลิเดียนะครับสำหรับเจ้าของคำถามนะครับพี่ซุปมีผลิตภัณฑ์จาก Faber-Castell ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ห่วงใยสิ่งแวดล้อมส่งให้ถึงที่โรงเรียนเลยครับ ทุกปัญหาแก้ไขได้ด้วยศิลปะนะครับถ้าเรารู้จักใช้ศิลปะในการแก้ปัญหาครับหลายคนจำขั้นตอนไม่ทันครับพี่ลิเดียครับ
ค่ะถ้าจำไม่ทันนะคะเราก็สามารถไปดูย้อนหลังได้นะคะที่ Facebook Super จิ๋วค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ลิเดียอยู่กับเรามา1 เดือนนะครับให้ความรู้กับน้องๆสร้างแรงบันดาลใจได้มากมายเลย
ใช่ค่ะ สนุกมากเลยค่ะ
ถ้ามีโอกาสเชิญล่วงหน้าเลยนะครับ
ได้เลยค่ะยินดีมาเสมอค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่เดียครับขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ